วันนี้เราจะมาทำคลิปอ่านไพ่กันนะคะ ในหัวข้อเรื่อง ตัวตน ในแบบของคุณ ที่ดีที่สุดเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเปิดไพ่กันเลย ใบแรก โอ้มาสองใบ เอาเลยนะคะ ตัวตน ที่ดีที่สุดของคุณในใบแรกคือ The Magician นะคะ The Magician นี่ คุณเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนะ มีความสามารถมากมาย ไม่ว่า คุณจะเจอเรื่องราวปัญหาใด ๆ เข้ามานะ คุณจะสามารถแก้ไขและผ่านไปได้ด้วยดีเลย ถึงจะไม่ดีมาก แต่ก็แก้ไขผ่านไปได้ เอาตัวรอดได้ The Magician คือ นักเล่นแร่แปรธาตุนักมายากลนะคะ The Magician เนี่ยมีทุกอย่างในมือ คุณมีทุกอย่างมีพรสวรรค์มากมายนะ มีเห็นไหมมีกระทา มี เหรียญ มีถ้วย คุณมีทุกอย่างอ่ะ เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนะ The Magician ใบที่สองโอ้ ไพ่พระนะคะ ไพ่พระ นอกจากจะมีความสามารถหลากหลาย คุณยังเป็นคนที่มีจิตใจดี ใช้ชีวิตในกฎในเกณฑ์ในระเบียบแบบแผน มีวินัยในตัวเอง เป็นคนมีสัจจะ มีศีลธรรม นะคะสองอย่างนี้รวมกันเนี่ย ก็คือ คุณเป็นคนที่ บางครั้ง คนก็จะมองคุณว่า เป็นคนลึกลับซับซ้อนอะไร เป็นคน ยังไงนะ เป็นคนยังไงกันแน่ บางครั้งก็ดูใจดีใจดี บางครั้งก็ดูเหมือนเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมนะคะ The Magician กับไพ่พระมาคู่กัน แต่โดยรวม คุณจะมีคนที่เคารพนับหน้าถือตานะคะ ไม่ว่าลับหลังเขาอาจจะพูดถึงคุณแบบว่า เป็นยังไงแปลกๆ เป็นคนแปลกๆ ไม่เหมือนใคร ความคิดความอ่านอะไรเนี่ยไม่เหมือนใครนะคะ เป็นประมาณเนี้ย The Magician ไพ่พระมาคู่กัน คือ เป็นไพ่ที่ พลังงานดีดี และยังไงอีกตัวตนของคุณ ตัวตนของคุณในแบบของคุณเป็นยังไงอีกคะ โอ้โห Ten of 10ดาบ ตัวตนของคุณเหมือนคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะคะที่ผ่านมา คุณก็ สามารถแก้ไขได้นะคะแก้ไข ได้คุณจะมีปัญหากับ ไม่ว่ามีเรื่องราวอะไรเข้ามานะ คุณเป็นคนที่ หาทางแก้ไขผ่านไปได้ดีอ่ะผ่านไปได้ทุกเรื่องราวอ่ะ คุณเป็นคนที่ค้นคว้า หาความรู้เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอ่ะเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง แล้วยังไงอีกนะ โอ้นั่นไง คุณเป็นคนพัฒนาตัวเองไป เรื่อยๆไปด้วยดีด้วยนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาคุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอ่ะคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองทั้งด้าน ด้านอะไรอ่ะ พัฒนาตัวเองในทั้ง ด้าน ความเป็นอยู่และก็ด้านจิตวิญญาณอย่างนั้นแหละเพราะว่า พัฒนาความตัวเองทั้งด้านความเป็นอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็พัฒนาตัวเอง ในเรื่องของจิตวิญญาณ พัฒนา ศักยภาพตัวเองไปเรื่อยๆคุณอยู่ได้ทุก สภาวะอ่ะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นคุณอยู่ได้อ่ะคุณแก้ไขปัญหาได้อ่ะ เป็นนักพัฒนาตัวเองเลยอ่ะ แทบจะไม่ต้องบอกอะไรมากมายเลยนะครับ The Magician ไพ่พระ กงล้อแห่งโชคชะตาไพ่ดาบ คุณเป็นคนที่ถึงจะมีอุปสรรคปัญหามาคุณก็สามารถพัฒนาตัวเองแก้ไขตัวเองหาทางออกให้ตัวเองได้นะคะ นั่นไง คุณเป็นคนที่ เข้มแข็ง ทำงานก็เก่ง ใช้ชีวิต ได้ดีอ่ะ นี่ก็ อะไรอ่ะ ผู้ชายถือไม้เท้าเนี่ยก็เป็นคนที่ ทำงานเก่งเป็นนักพัฒนาตัวเองอีกคนหนึ่งเหมือนกัน เข้มแข็งแข็งแรงใช้ชีวิตแบบสตรอง แล้วยังไงอีกคะ คุณเป็นคน ยังไงอีกในการใช้ชีวิต นั่นไง <laughs> Two of Cups คุณนี่อยู่ ทุกสภาวะ ความเป็นอยู่ของคุณนี่นะ แบบว่ามันอยู่ได้ทุกรูปแบบอะ คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิต ได้ทั้งทางโลก ทั้งทางธรรม ทั้งด้านความรักคุณก็มีนะคะ ความรักนี่ไพ่มาเป็นคู่ สองถ้วยนี่ก็คือ คุณที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเสน่หา เต็มเปี่ยมไปด้วยความมีน้ำใจ มีน้ำจิตน้ำใจ คุณเป็นคนใจดี แก้ไขปัญหาเก่งนะคะ แถมอยู่ใน ศีลธรรมอันดีงามนะคะ มีปัญหาอะไรคุณก็แก้ไขได้ ทำงานเก่งนะคะ อะไรอีกนะ โอ้ พลังแห่งความยืนยันนะคะ ยืนยัน คุณเป็นนักพัฒนาตัวเองจริงๆด้วย และเป็นนักพัฒนาตัวเอง ไปไกลกว่าคนรุ่นเดียวกัน ไปไกลกว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกันนะ ไพ่มายืนยันนะคะ คุณเป็นนักพัฒนาตัวเอง ตัวเอก ตัวสำคัญเลย พลังงานออกมายืนยันนะคะ เด็กถือดาบ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดด้วย ในเรื่องการเงินก็ไม่ได้ย่อยเลย คุณเป็นคนที่ใช้เงิน เป็นระบบเป็นระเบียบ สี่เหรียญนี่ก็คือ ถ้าเป็น ไพ่ไรเดอร์เวทนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง เก็บเงินอยู่ สะสมเงิน เพื่อ อะไรสักอย่าง เพื่อก่อร่างสร้างตัว เพื่อ ความไม่ประมาทอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือพลังงานของสี่เหรียญเนี่ย คือเป็นคนที่ รู้จักเก็บ รู้จักจ่าย รู้จักใช้นะคะ พลังงานดีดี แล้วอะไรอีกนะ ใครอยากบอก ยังไง ตัวตนของคุณ ดูไว้เพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วย บางครั้งบางทีเนี่ย ความลังเลใจ หรือความคิดจินตนาการอะไรที่มากมายของคุณเนี่ย มันก็ นำพาเข้ามาในความเปลี่ยนแปลงนะคะความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยบางที การที่คุณเป็นอยู่อย่างเนี้ย มันแบบว่าเป็นคนมีความสามารถไงมีความสามารถหลากหลาย คุณก็มีทางเลือกมากนะคะพอมีทางเลือกมาก ก็จะเกิดความลังเล และยังไงต่อและยังไงดีเราจะไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ สุดท้ายนะคะสรุปสุดท้ายไม่ว่าคุณจะเลือกไปทางไหนจะเลือกชีวิตแบบไหนจะเลือกทำงานอะไร หรือความเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณก็สามารถ ก้าวข้ามผ่านไปได้ดีอยู่ดี ผ่านได้ทุกเรื่องนะคะถึงจะ ล้มลุกคลุกคลานถึงจะมี พลังงานอะไรที่ลบๆเข้ามาคุณก็สามารถที่จะ ผ่านไปได้ นะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันนะคะ เป็นคนที่มี อารมณ์หลากหลายจินตนาการสูงส่ง มีความคิดความอ่านหลากหลายไม่อยู่นิ่งอ่ะคุณเป็นคนที่ ไม่นิ่งอ่ะเป็นคนที่แบบ มีความคิดตลอดเวลาคิดพัฒนาตัวเองตลอดเวลา คิดหาทางไปต่อตลอดเวลาคือไม่หยุดนิ่งแล้วก็คิดแบ่งปันด้วยนะคะไม่ใช่ว่า ได้แต่เอาแต่เอาแต่เข้ามาหาตัวเองเป็นคนที่แบ่งปันเป็นคนที่ ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาน่ะเป็นคนที่ คิดเปลี่ยนแปลงคิดพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ อีกสักใบ นะคะอีกสักใบได้กี่ใบแล้วนะ2 4 6 8 9โอ้อีกสักใบนะคะขอไพ่สรุป ไพ่สรุปก็คือ คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ Temperance คุณเป็นคนที่อยู่ได้ทุกสภาวะ ทุกรูปแบบ คุณเป็นคนที่ปรับตัวอยู่ได้กับทุกเหตุการณ์นะคะ The Temperance นี่เห็นไหม ปรับตัวได้อยู่กับทุกเหตุการณ์เห็นไหมเท้าหนึ่งเหยียบน้ำเท้าหนึ่งเหยียบดินคุณเป็นคนที่มีออร่ามีแสงสว่างในตัวเองอ่ะ จะอยู่ที่ไหนจะทำอะไร คุณอยู่ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนตัวเองไปตามเหตุการณ์นั้นๆคุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้เก่ง เป็นคนที่ อยู่ได้ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม คุณเข้าได้กับทุกหมู่ทุกพวกนะคะ นี่คือไพ่บทสรุป ที่ดีงาม Temperance ความ สมดุล หยินหยางคุณเป็นพลังงานที่ดีอ่ะอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็ ไพ่ก็ไม่ต้องแนะนำอะไรมากเลย ก็แค่รักษาตัวตนของคุณที่เป็นแบบนี้เอาไว้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ รักษาตัวตนของคุณเอาไว้ตลอด ตลอดตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ เก็บพลังงานดีๆนี้ไปพัฒนาตัวเองสำหรับคนบางคนก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักษาอันนี้ไว้ ให้นานๆตลอดไปนะคะสำหรับคนที่กำลังพัฒนาตัวเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะ ทำให้ จะมีประโยชน์นะคะ จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังพัฒนาตัวเองกำลังมองหาการ ปรับสภาพจิตใจ บางคนกำลัง จะ เรียนรู้ทางจิตวิญญาณ หรือกำลังเรียนรู้แห่ง ทางธรรมนะคะ ก็ขอให้ มีความประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ